เหรอเฮ้ยมีดเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะ อะไรมึงปาดหน้ากูไหม
อย่าลงไม่ต้องลงปล่อยมันช่างมัน
ไอ้เหี้ยดูถ่ายทะเบียนไม่ด้วยผมไอ้เหี้ยพกมีดด้วยขับรถที่ผายขนส่งเลยเนี่ย
ขนส่งอยู่แล้วพกมีดอ่ะ
ผมพกมีดขับรถด้วย
พกมีดมันก็โดนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยขับกูต้องตีเลยก่อนขึ้นสะพานเป็นเก้าแล้ว
ให้มันพกไป ให้มันไป เออให้มันไป ให้มันพกมีดไปให้มันขึ้นมาด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนกล้องดูกล้องดูแต่ก่อนขึ้นสะพานปิ่นเกล้าได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่ได้ชนมันไม่ต้องย้อนไม่เป็นไร คือมันพกมีดก็รู้เรื่องแล้วอะมันไม่ได้ชนไม่ได้อะไรเลย ช่างมัน
ไอ้เหี้ยขับแท็กซี่พกมีดได้ไงวะ ฮะนักเลงนี่หว่าไอ้เหี้ยพกมีดอ่ะ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าหาเงินด้วย อย่างนี้เขาเรียกว่าหาเรื่อง
มีขายเห็นทะเบียนด้วย
เอ้าไม่ไปอ่ะ คนนั้นกลับบ้านเลย
บีบให้ตำรวจมาเลยจะได้รู้ว่าพกมีด ตำรวจมาจะได้รู้ว่าพกมีดบีบไปเลย
ไอ้เหี้ยขับรถพกมีดบ้าเปล่าวะ
ลุงพวกผมจะกลับบ้านกันเนี่ย ก็เดี๋ยวลุงก็หลบก่อนเด้ผมมาขวางรถอย่างนี้ได้ยังไงอะลุงอะพวกผมก็จะกลับบ้านน่ะ
คนจะไปก็ไม่ให้ไป ตั้งแต่สะพานปิ่นเกล้าแล้ว
เออ
พอขับรถแบบนี้หาว่าคนอื่นขับรถไม่ดีตัวเองขับรถแบบนี้พกมีดต่างหากพกมีดขนส่งเล่นอยู่แล้ว เรียกบีบให้ตำรวจมาตำรวจจะได้มาพกแล้วเขาไม่ไปให้ทำยังไงล่ะคะ ชนก็ไม่ได้ชนพี่
หลังผมก็ถอยไม่ได้น่ะ
ลังก็ถอยไม่ได้อ่ะถอยได้ไหมถอยเลยเธอถอยเลย ทำไมร้อนเงินหนอ
ไอ้เหี้ยคนเนี่ยคนอื่นเขาจะไปไอ้เหี้ยถนนสองเลนสามเลนที่ผายขับแม่งคนเดียว ยาอ่อนนี่เหี้ย
เธออย่าชนมันเลยเด็ดขาดด้วยบอกให้มันหาเรื่องเธอชนนะเว้ยห้ามชนมันเด็ดขาด
ใจเย็นๆใจเย็น
แต่ถ้าเป็นชุดนอกลงไปแล้ว
จะแย่ให้ชนไง
ถนนสามเลนวิ่งขับคนเดียว แอนคิดดูเอาถนนสามเลนวิ่งขับคนเดียวผมไม่ยอมกันอ่ะถนนสามเลนก่อนขึ้นสะพานปิ่นเกล้าอ่ะวิ่งขับคนเดียวเลย
นี่นะคะ ขับแท็กซี่ รถ
แซงก็ไม่ให้แซง
รถ รับส่งผู้โดยสารพกมีดนะคะ ขนส่งค่ะ